เอาไหนวะ คือหลายแถววะ ข้างล่างเลย ทำไมมันต้องเอาอันใหญ่มันแสบ นี่ก็ สามสี่หน่อพอแล้ว โอ้นี่ใหญ่โพดวะ เอาอันนั้นหน่อยมัน ใหญ่หลายบ่แสบ ใหญ่หลายบ่แซ่บ
ไว้ต้มเลย
ฮะ
เอาไว้ต้ม
ไปต้มบ่ โอ้ดักขวดเลยพี่น้องเลย
กระทางของ
หน่อไม้ หน่อไม้ไปต้ม หลายหลายหลายสิหกหักออกเบิด โอ้อันนี้วะได้เสาใดมัน ใหญ่แต่วะ
มันพอดีแกงนะมันขี้ขันปอก
มันเอามีดมา เฮ้ยมันเอามีดมา อันใหญ่ๆพี่น้องเลย ไปเฮ็ดหน่อไม้ดองวะ พอแล้วบ่ พอแล้ววะลายละ พอปะ มักโปปะโปปะเลย นี่ดิ โอ้ยเด็ดไป นี่อันน้อยนี่แกงแซ่บ โอ้แนงมันตัวนี้ แนงลายแต่ว่า ขาด นี่
แกงแซ่บ
ไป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 พอ
แกงมัน โอ้เหี่ยวไหวเลยค่ะ
โอ้เป็นพูนเลยพี่น้องเลย หากไปต้มกินพริก กินพริกกะปิ
ไปกินนะจากหมด
ก็กินแก้วกะปิ ลายกระดอก แต่นอมันใหญ่มันโอ้นี่บ่เอานี่วะ มันจะขึ้นสูงเด้ บ่ให้มันขึ้นสูง สิหก ลงมา มันขึ้นสูงมีอะไรเอาเบิด สูงสิหกว่าซะ เขาบอกว่ามันสิหกมันขึ้นสูงพี่น้อง